ผลิตภัณฑ์พรีทีน สารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้ ผสมรอยัลเยลลี่ นมผึ้งแห้ง เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ ดูอ่อนกว่าวัย สวยอยู่เสมอ ปกป้องและเสริมด้วยโภชนาการที่ครบถ้วน อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ กรดอะมิโน และสารอาหารซึ่งจำเป็นแก่ร่างกายในแต่ละวัน ผลลัพธ์ทันทีที่ใช้จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง คุณสมบัติผิวพรรณเต่งตึงเปล่งปลั่ง ดูอ่อนเยาว์ ร่างกายสดชื่นมีชีวิตชีวา ช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวขึ้นใหม่ ทดแทนเซลล์เก่าที่ตายไปอย่างต่อเนื่อง ออกฤทธิ์ป้องกันและลดริ้วรอยของเซลล์ผิวจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ช่วยปรับสภาพผิวให้สม่ำเสมอ นวลเนียน ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์ รูปร่างกระชับสัดส่วนภายใน 6 สัปดาห์ ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เลือดไหลเวียนดี ป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ระบบประสาทสัมผัส กลิ่น รส และการมองเห็นมีประสิทธิภาพ ช่วยรักษาระดูประจำเดือน ลดอาการปวดท้องเวลามีรอบเดือน ช่วยกระชับมดลูก